สวัสดีครับ
ขออนุญาตเปิดไมค์แป๊บนึงค่ะ
โอเคโอมและนนท์ครับผมวันนี้มาเป็นพรีเซนเตอร์เนาะ งานนี้เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกครับ
เป็นยังไงบ้าง
ต้องขอบคุณ Cathy Doll ก่อนเลยนะครับผมที่ไว้ใจแล้วก็เชื่อมั่นในพวกเราสองคนนะครับให้พวกเราสองคนนะครับได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ของ
ครับ
Cathy Doll มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผม ครับรู้สึกดีใจครับแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาเป็นพรีเซนเตอร์ Cathy Doll นะครับเพราะว่า เราก็ยังเรียกว่าอะไรเราก็เด็กนะครับแต่เขายังไว้ใจเรานะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
แต่ละคนเป็นตัวผลิตภัณฑ์
เออเป็นแต่ละคนเป็นสินค้า
ผลิตภัณฑ์อะไร
อะไร
ตัวอะไรบ้าง
บ้าง
ขอ
ของผมเป็นจริงๆเป็นด้วยกันครับ
อ๋อเป็น
ครับใช่
อ๋อ
คู่กัน
ใช่ครับ
เป็นตัวอะไรครับ
เป็นอะไร
เป็น CC Series ครับผม
ผลิตภัณฑ์อะไร ครับ
ครับผมซึ่งมันก็จะมีเรียกว่า item ที่ต้องใช้คู่กันครับผมของผมเป็น
ใช่
Cathy Doll Speed White CC Powder Pack SPF 40 PA บวกๆครับ
ของผมเป็น Cathy Doll Speed White CC Cream นะครับ SPF 50 PA บวกบวกครับ
ครับ
จริงๆเราสำหรับผู้ชายกับเครื่องสำอางจริงๆเราใช้กันยังไงบ้าง
จริงๆตอนนี้ก็โดนทุกวันเลยครับใช้ทุกวันเลย
ครับคือบางทีเราเรียกว่าอะไรเดียวเวลาเราออกไปใช้ชีวิตประจำวันอย่างเงี้ยครับบางทีเราอาจจะต้องแบบดูดีนิดนึงเวลาเราไปเจอผู้ใหญ่หรือว่าเราไปเจอคนที่แบบว่าสำคัญกับเราอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องแบบว่านิดนึง
ตกช่วงนิดนึง
บางทีเรามีสิวเราอาจจะต้องกลบอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า บางทีวันนี้หน้าไม่ bright อาจจะต้องปาดอ่า
ใช่ สักนิดหนึ่งครับ
อ่ะแล้ว skill การปาดของเราเป็นยังไงบ้างถ้า skill เรื่องแต่งหน้าอย่างเงี้ย
พอแค่ปาด
เอออ่ะแล้วณนนท์น่ะ
ครับ
แต่งหน้า
เราปาดนิ่งๆเลยครับ
นี่
ไหน
ครับผม
ปัดให้ดูหน่อยครับ
ปาด
อะไรนะ
ปัดให้ดูหน่อย
ให้กันและกันเหรอ
ครับผม
ไม่ได้บอกให้ปัดให้กันละกัน
เท่าที่ใช้มามันดียังไงครับสำหรับตัวที่เราเป็น
เออเรียกว่ามันใช้ง่ายครับแล้วก็อย่างเรียกว่าอย่างผู้ชายอย่างเราอ่ะบางทีเราไม่ได้มีความรู้เรื่องเครื่องสำอางเยอะอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราใช้แค่ CC ครีมแล้วก็ใช้แค่ แป้ง powder pack เงี้ยมันก็อยู่แล้ว
Powder Pack ใช่ครับ
มันคือแบบว่าพอดีเลยแล้วเราอาจจะแบบเติมลิปมันสักนิดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วน่าจะชุ่มชื้นด้วยความที่แบบเราได้ลองใช้ได้ลองทาน
ใช่และที่สำคัญคือไม่หนักหน้าด้วยครับบางที
มัน ใช่ครับ
บางอย่างเราอย่างเงี้ยบางทีทากันแดดมันอาจจะมีความเหนียวหน้าความแบบความเหนอะหนะอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ Cathy Doll ไม่มีเลย
แสดงว่าผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ดี
แต่เดี๋ยวนี้ผู้ เออ
ดีครับผม
ใช่ครับ
แต่ผู้ชายบางคนไม่กล้าแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยเรามีอะไรอยากจะบอกเป็นเคล็ด
ครับ
คนไม่กล้าแต่งหน้า
ลับไหม
อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วตอนแรกสุดเลยนะก่อนที่จะมีโอกาสทำงานอะผมก็ไม่กล้าแต่งหน้าเหมือนกันจนพอเริ่มมีโอกาสเนี่ยก็ตอนทุกวันเนี้ยกลายเป็นว่ารู้สึกว่าถ้าวันไหนจะไปหาเพื่อนหรือว่าอะไรที่แบบค่อนข้างสำคัญนิดนึงมีถ่ายรูปอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ก็ต้องพกไปด้วย Cathy Doll
ใช่ครับ
ได้รู้สึกว่าต้องใช้
ฝากฝาก
เรียกว่าเป็นเรื่องปกติแล้วดีกว่าครับที่แบบว่า
ใช่ครับเป็นเรื่องปกติแล้ว
ทุกคนอยากดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แปลก
ให้ฝากครับฝาก
ฝากฝากหน่อย
Cathy Doll ครับ
ครับผมก็ฝาก Cathy Doll ด้วยนะครับของเราก็เป็น CC Series นะครับฝากด้วยนะครับผม ครับ
อ่ะล่าสุดวันเกิดโอมค่ะณนนท์อวยพรแบบอุ้ยทำแฟนคลับฟินเลยรัก
ครับ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับเรา
เขินแล้วเขินแล้ว
เรียกว่าเราก็คือช่วงนี้มันอยู่ด้วยกันเกือบทุกวันเลยครับเจอกันเกือบทุกวันเลยแบบทำงานด้วยกันทุกวันเลยอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็นึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราจะพูดอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเรียกว่าอะไรอะให้กำลังใจกันปรึกษากันตลอดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับมีเรื่องไม่สบายใจเราก็คุยกัน
จริงๆเราพิมพ์คำว่ารักไปอย่างเงี้ยเราเขินเขินเองไหมคะเออแบบรัก
<laughs>
รัก
บอกได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เอ อ ส่วนตัวผมไม่ได้เขินอยู่แล้วเพราะว่าผมเป็นคนเรียกว่าอะไรเดียรักใครก็แสดงออกอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยกับแม่กับน้องเราก็กอดหอมกันปกติหรือว่าเราก็บอกรักกันปกติอยู่แล้ว
แสดงว่านี่แบบ
แล้วการพิมพ์คำว่ารักนี้คือนิยามมันว่านิยามคำว่ารักที่พิมพ์ไปมันคือหมายถึงอะไร
ก็คือรักครับ รักก็คือรักครับผม
เออ
เอาเพลงหนึ่งเพลงยังไม่
รักแบบไหนรักแบบไหน
เออเรียกว่าตอนนี้มันอยู่ใกล้กันจนเรียกว่า มันอาจจะเลย step เพื่อนไปแล้วแหละมันเรียกว่าเวลาเราทำอะไรเราก็นึกถึงเราก็เป็นห่วงอะไรอย่างเงี้ยแม่ผมก็เป็นห่วง
ใช่ จริงอันนี้จริงอันนี้จริง
แม่ผมก็เป็นห่วง
จริงเหรอ
เป็นห่วงโอม
เรา ไปถ่ายหนังกันต่างจังหวัดอะไรเงี้ยบางทีโอมมันขับรถไปเองเงี้ยโอมมันชอบขับรถอย่างเงี้ยเราก็จะเป็นห่วงแม่ก็จะเป็นห่วงว่า
ใช่
โอมขับรถดึกๆนอนนี้สักคืนพรุ่งนี้เช้าตื่นสาย
อย่างแม
สายค่อยกลับอะไรเงี้ย่
คุณอะ
อ่า
ทุกครั้งที่ผมมากอง
อ่า
จะชอบถามตลอดเลยกินข้าวยัง
ใช่
ข้าวไหมใช่คือแบบ
เรียกว่ามีแม่เพิ่มอีกคนนึงเลยตอนนี้
ใช่อย่างนั้นเลยจนผมแบบเอาจริงๆนะเราดีใจมากเลยเพราะว่าอย่างพ่อแม่เราก็ทำงานใช่ไหมแล้วเหมือนแบบแม่ณนนท์ก็ช่วยดูแลเราอะเราก็แบบดีใจอะ
ใช่ใช่
มันเหมือนเป็นครอบครัวไปแล้ว
นับ
ใช่ครับอย่าง
ไหม
ครับ
นั้นเลย
จริงๆย้อนไปวันเกิดหน่อยเหมือนแบบพอเห็นเขาพิมพ์คำว่ารักเนี่ยเราอ่านแล้วมันรู้สึกยังไงบ้างตอนแรกเราคิดว่าเขาจะไม่มาอวยพรอะไรอย่างงี้ด้วย
พูดตามตรงตอนแรกผมแอบนอย <laughs>
ทำไมแล้วเขาแกล้งลืมเหรอหรือ
คือ
กลัวนางไม่มาเหรอ
ตอนแรกสุดอะณนนท์ video call มาก่อนที่เคยบอกไปตอนเที่ยงคืน
เออ อ่า
แล้ววันนั้นทั้งวันอะทุกคน hap เพื่อนๆ hap แต่
หายไปเลย
ในใจผมอะเมื่อไหร่มันจะ hap
อ๋อ
แล้วมาน่าจะประมาณเกือบ4 ทุ่มตอนแรกก็แบบ คือวันนั้นทำงานด้วยกันลืมปะวะลืมปะวะหรือว่าแบบจะเล่นแง่เล่นอะไรหรือจะมา hap คนสุดท้ายทำมาเป็นแบบเอ้ยกู hap มึงคนสุดท้ายนะจริงๆขี้เกียจหารูปอยู่หลอกหยอกหยอก <laughs> ไม่ผมก็แบบแอบนอยนิดนึงแต่พอเห็นก็เออดีใจอะไรเงี้ย
ไม่เราก็เตรียมแฮปเราอะเตรียมแฮปคนสุดท้ายแล้วแหละ
อ่า
แต่เราง่วงเราเลยลงก่อนเลย4 ทุ่มแล้วเราก็
พอแล้ว
เอาเลย
แล้วทำไมโอมต้องรอเขาขนาดนั้นนะคะ
ใช่
อะไรนะครับ
ทำไมต้องรอเขาเป็นพิเศษขนาดนั้น
ไม่รู้ดิมันรอของมันเองอะแต่ถามว่ามันไม่ได้นอยแบบนอยนะคือในกิจกรรมวันนั้นอะอย่างก่อนหน้านั้นเคที่เราก็ happy birthday ให้โดยเป็นณนนท์มา happy birthday ให้แล้วแล้วก็ในงานณนนท์ก็มา
ใช่
happy birthday อยู่แล้วคือเราก็แบบไม่คิดอะไรไงแต่เราก็แบบเฮ้ยมึงลงโซเชียลหน่อยดีลงโซเชียลหน่อยดีแต่ก็แบบไม่ลงสักทีมันก็แบบเอ๊ยยังไงกันแน่วะอะไรอย่างเงี้ยมีความรู้สึกเนี้ยเกิดขึ้นในใจนิดนึง
แต่ก็โอเคแล้วเนาะลงแล้วก็ถูกใจ
ใช่
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้เป็นเพื่อนกันปกติแต่
ยิ้มฟังด้วย
ครับ
ตอนนี้กลายมาเป็นคู่จิ้นกันเลยจริงๆมันรู้สึกเขินหรือเปล่า
เป็น partner
เรียก partner ดีกว่าครับ partner น่าจะถูกกว่าครับเพราะว่าเรียกว่าอะไรอะคือทำงานกันเนี่ยเวลาเราทำงานด้วยกันอ่ะมันจะมีคนนึงจะมีจุดแข็งคนนึงจะมีจุดอ่อนไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วมันจะช่วยอุดจุดแข็งจุดอ่อนของกันและกันได้ดีอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็รู้สึกว่าเมื่อเป็นมาเป็น
ที่ดี สลับกันไปสลับกัน
partner กันมันก็เหมือนได้ partner ที่ดีคนหนึ่งในการทำงานในทุกๆอย่างอะไรเงี้ยเราอย่างเราไปไลฟ์หรือว่าเราไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเรา
เจอ blank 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 เราก็เฮ้ยมีเพื่อนอยู่เพื่อนช่วยได้ตรงนี้เราตอบไม่ได้เพื่อนช่วยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่ครับยังแบบว่า
โอเคอ่ะสุดท้ายให้สองคนฝาก
จังหวะมันดี
จะมีผลงานคู่กันอีกไหมเพราะว่าพ่อณนนท์ก็อินคู่เราด้วยนะ
แฟนๆเนาะที่ตามผลงานคู่กันมีอะไรบ้างเออ
ถ้าตอน
ถึงขั้นทวิตเตอร์นะพ่อเราน่ะ
เออ
ครับ
พ่อณนนท์ทวิตเตอร์แบบ
อินคู่เราอ่ะ
ครับ
พ่อณนนท์น่ะ
อินด้วย
พ่อ <laughs> ครับ
<laughs> เดี๋ยว
มาพ่อมาพ่อ
ตามนั้นครับ พ่อเรียกว่าอะไรดีอะพ่อก็ ยินดีกับเราที่แบบว่ามันเหมือนแบบมันมีกระแสหรือมันดังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบเขาก็เห็นเราทำงานมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เห็นเราเหนื่อยเราอะไรเงี้ยเมื่อวันหนึ่งมันเป็นชิ้นเป็นอันขึ้นมามันมีคนพูดถึงขึ้นมาเขาก็ดีใจอย่างเงี้ยครับผม
แล้วจะมีผลงานคู่กันเร็วๆนี้ไหมคะ
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
เออ
ตอนนี้เรากำลังถ่ายซี
ครับ
หนัง
รีส์ เอ้ย พูดผิดหนัง
ใช่
<laughs> เรากำลัง
ซีรีส์ไวเบอร์ซ่าซีรีส์ไวเบอร์ซ่า
และซีรีส์ Vice Versa เรากำลังถ่ายหนังด้วยกันอยู่ My Precious ก็ได้เริ่มเปิดกล้องไปสักระยะหนึ่งแล้ว
ครับ ครับผม
ก็รับรองว่าได้ดูอะไรที่แปลกใหม่ ได้ดูอะไรที่อ่ะดู inner นะนนท์
แล้วดูอะไรให้พี่ดูอะไรอ่ะ
อะไรนะ
ดูอะไรอ่ะ
คาดไม่ถึง
ผมบอกเลยว่าเมื่อหนังฉายทุกโรงภาพยนตร์อ่ะ ทุกคนแท็ก
จะมองว่าเราเปลี่ยนไป
ทุกคนแท็กหาผมแน่นอนผมบอกแค่นี้ผมบอกแค่นี้ว่าทุกคนแท็กหาผมแน่นอน
ทุกคน
ครับ
นี่น้ำจิ้ม
ใช่ฝากด้วยนะครับ
โอเค
ครับ
ขอบคุณนะคร
ครับขอบคุณคัรับขอบคุณมากครับ
บขอบคุณครับ
แป๊บนึง
อ๋อ
นะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะนึง
เอาเลยเดี๋ยวไปตอบ
ไม่ครับไปตรงนู้นไปตรงนู้นไปตรงนู้น
สายไมค์ครับขอโทษนะครับ
โอเค ได้แล้วพี่ ขอบคุณมากนะครับ
ระวังสายดิ
พี่อะไรจริง